ตามปกติของมัน เช่นคำว่า early เราไม่ได้เอา er มาเติม ly นะ ไอ้ early นะมันเป็น adverb ของมันที่มันมี ly มาแต่กำเนิด ไม่ได้เอา er เติม ly นักเรียนต้องดูด้วยว่ามันสร้างฐานของคำมาจากไหน ถ้าฐานสองคำเป็น adjective สร้างเป็น adverb นั่นแหละ ถึงจะใส่ more ใส่ most แต่ถ้าฐานของคำเนี่ยมันไม่มี มันเป็นคำของมันเลย อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตามกฎเกณฑ์ของมัน เห็นไหมนะ เห็นไหมล่ะ ก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม er เข้าไป อืม นะ แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i ก็เติม est เข้าไป ไอ้คำนี้สองพยางค์แต่มันเป็นสองพยางค์ยกเว้น ว่าอยู่ในพวกเติม er est เดี๋ยวสองพยางค์สองพยางค์พวก more พวก most เดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวค่อยว่า แต่นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะข้อสอบเขาออกสำเร็จรูปมาให้แล้ว นะ อ่า อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้มีนะ ข้อสอบชอบหลอก ฐานของคำมันมาจาก noun F R I E N D friend เป็นคำนาม แล้วมันเอาไปบวก ly เข้ามาเป็น friendly อย่านักเรียนอย่านึกว่ามันเป็น adverb นะ อย่านึกนะ อย่านึกว่ามันเป็น adverb นะ ถ้าฐานของคำมันเป็น noun แล้วตามด้วย ly เนี่ย มันเป็น adjective นะ ไม่ใช่ adverb เพราะนั้นนักเรียนอย่าไปใส่ more ใส่ most ไม่ได้ ก็ตามตามกฎตามเกณฑ์ของมัน แต่บังเอิญมันเป็นสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ly นี้ก็เป็น friendlier friendliest ตอนนี้นักเรียนคงจะแบบ โอ้แล้วจะจำเยอะไม่ต้องจำเยอะ ก็เอาแค่กฎเกณฑ์หลักๆ กฎเกณฑ์หลักๆ ไอ้ปีกแยกย่อยนั้นไปทำในข้อสอบแล้วสังเกตบางคำที่มันออกข้อสอบบ่อยๆ แค่นั้นแหละจบนะครูพูดอะไร